ค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบแก้วเปลี่ยนสีให้ดูนะคะ คือโดยปกติถ้าเกิดว่ามองปกติแล้วจะเหมือนเป็นแก้วธรรมดาสีดำนะคะ แก้วใบนี้ได้ทำการพิมพ์ภาพลงไปแล้วนะคะ ก็คือถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นภาพแต่ว่าจะจางมากนะคะ คุณสมบัติของมันก็คือเมื่อเราเทน้ำร้อนไม่ว่าจะกินกาแฟ หรือน้ำโอวัลตินอะไรพวกนี้นะคะ แก้วก็จะเปลี่ยนสีทันทีนะคะ เดี๋ยวจะเทน้ำร้อนลงไปให้ดูนะคะ สังเกตที่แก้วนะคะ จะเริ่มเห็นภาพขึ้นมา ภาพที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ ก็จะเห็นชัดขึ้น แก้วนะคะ จากที่สีดำก็จะกลายเป็นสีขาว เหมาะสำหรับให้เป็นของขวัญนะคะ เทศกาลต่างๆ ก็คือ เป็นการเซอร์ไพรส์ได้ด้วย เราสามารถพิมพ์ภาพข้อความ หรือแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ลงไปบนแก้ว แก้วใบนี้ขนาด 11 ออนซ์นะคะ ก็คือเป็นแก้วปกติทั่วไป ถ้าสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ